สวัสดีนะครับ วันนี้พบศิษยาภิบาล ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ปฐมกาลบทที่ หก ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ แปด ผมตั้งชื่อหัวข้อว่าความชั่วช้าของมนุษย์ หลังจาก อาดามฮาวาเอวาทำบาป มนุษย์ก็เริ่มเสื่อมทรามลง ทำให้คาอินฆ่าน้องชาย ซึ่งเป็นฆาตกรคนแรก นะครับ ลูกหลานของ คาอินที่ชื่อลาเมก นะครับ ก็มีภรรยาสองคน แล้วฆ่าชายอีกสองคน และเขาพูดด้วยความเย่อหยิ่งว่าถ้าใคร ทำร้ายเขานะครับ จะต้องได้รับโทษตอบแทนถึงเจ็ดคูณเจ็ดสิบครั้งด้วยกัน ซึ่งชายคนนี้เป็นคนที่โหดร้ายผิดมนุษย์มนา วันนี้เนี่ยได้บันทึกพระคัมภีร์ตั้งแต่ข้อบทที่หกเป็นต้นไปพูดถึงความชั่วช้าของมนุษย์เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งถึงขนาด ที่พระเจ้าดำริ ที่จะทำลายล้างมนุษย์จากโลกใบนี้ ให้เรามาดูด้วยกันนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องผมจะอธิบาย คำว่าบุตรหญิงของมนุษย์ นะก็คือลูกหลานของมนุษย์จริงๆ บุตรชายของพระเจ้าคือทูตสวรรค์ชั่ว นี่ผมขอแสดงจุดยืนของผมโดยอ้างอิงจาก โยบบทที่หนึ่งข้อที่หก เพราะว่าพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงบุตรชายของพระเจ้ามักจะอ้าง หมายถึงทูตสวรรค์ หรือเรียกทูตสวรรค์ว่าเป็นบุตรชายของพระเจ้า และมีพระคัมภีร์ตอนอื่นๆด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดถึงในที่นี้อันนั้นผมขอแสดงจุดยืน ความเชื่อของผมซึ่งมีนักพระคัมภีร์อธิบายความคิดที่แตกต่างกันไปบ้าง และเหตุผลที่ผมสนับสนุนความเชื่อนี้เพราะ หลังจากที่บุตรมนุษย์กับบุตรพระเจ้าสมสู่กัน ทำให้เกิดมนุษย์ยักษ์เกิดขึ้นและเป็น ที่เหตุผลที่ทำให้พระเจ้าดำริที่จะทำร้ายโลกนี้เพราะความชั่ว มากที่มนุษย์ได้กระทำให้เรามาดูนะครับข้อกอไก่ ความบาปชั่วของมนุษย์ มีทั้งหมดพระคัมภีร์บันทึกไว้ในที่นี้เนี่ย สาม นะสิ่งด้วยกันประการที่หนึ่งความวิปริตในการแต่งงาน หรือการสมสู่กันของมนุษย์ อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ อย่างที่ผมพูดไปแล้วคือบุตรชายของพระเจ้าสมสู่อยู่กับบุตรหญิงของมนุษย์ ทำให้ หนึ่ง เกิดมนุษย์ยักษ์ที่เรียกว่าคนเนฟิลเกิดขึ้น นะเชื้อพันธุ์สายพันธุ์มีการ ผสมกันระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ นะครับ สองครับพระเจ้าดำริว่าวิญญาณของเราจะไม่สถิตอยู่ในมนุษย์ตลอดกาล คือ พระวิญญาณของพระเจ้าจะไม่อยู่ในตัวของมนุษย์ตลอด อีกต่อไป สามครับมนุษย์นั้นจะมีอายุ สั้นลง ก่อนหน้านี้เนี่ยมีถึงเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หกร้อยปีแต่มนุษย์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี การที่พระเจ้าพูดนั้นอาจจะตัดทอนมนุษย์ เพื่อไม่ให้มนุษย์ทำบาป มากขึ้นหรือ นะเพราะความบาปทำให้มนุษย์นั้นทำไมครับ อายุต้องสั้นลงเราไม่ทราบในที่นี้ อันนี้เราได้เห็นถึงความวิปริตที่เกิดขึ้นในการ สมสู่กันระหว่าง นะครับมนุษย์กับวิญญาณชั่ว ประการที่สองครับความชั่วร้ายของมนุษย์อยู่ในข้อที่ห้า เราสังเกตดูนะครับในข้อที่ห้าบอกว่าพระพระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดิน มนุษย์นะครับ พระคัมภีร์พูดถึงความชั่วในการกระทำความประพฤติพระคัมภีร์พูดไม่ได้พูดถึงรายละเอียดอื่นๆแต่แน่นอนในถอยหลังไปข้อที่เก้า มีพูดถึงคน ทำไมครับการ สมสู่กันระหว่างมนุษย์กับวิญญาณ มีการพูดถึง นะนักรบหมายถึงมีสงคราม ความไม่สงบ และการลบลาฆ่าฟันกัน นะครับอื่นๆอีก ประการที่สามครับความคิดในใจ เป็นเรื่อง นะครับ ความคิดในใจเป็นเรื่องชั่วร้าย และพระคัมภีร์พูดถึงทั้งหมดด้วยอยู่ในข้อเดียวกันทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมด ล้วนแต่เป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลาโอ้โหเราลองคิดนึกภาพ จินตนาการนะครับ ว่าในใจความคิดมนุษย์คิดแต่สิ่งที่ จะชั่วร้าย ทำสิ่งที่จะชั่วร้ายเราลองนึกภาพ ว่ามนุษย์นั้นตกอยู่ในสภาพ นะครับอย่างไรบ้าง ให้เรามาดูขอไข่ครับพระเจ้าต่อมนุษย์อย่างไรครับ มีอยู่สามข้อคิดประการที่หนึ่งคือทรงเสียพระทัยโสมนัส ยิ่งนักในข้อที่หก เราจะเห็นว่าท่าที ของพระเจ้าต่อบาป พระเจ้าไม่ชื่นชม และพระเจ้าเสียพระทัย โศกเศร้าเมื่อเห็นมนุษย์ทำบาป สิ่งหนึ่งที่สอนเราในที่นี้พวกเราทุกคน ทุกครั้งที่เราทำบาป นะครับเราต้องพยายาม ที่จะ ระมัดระวังเพราะ พระเจ้านะครับ ทรงเสียพระทัยและโศกเศร้าพระทัย ทุกครั้งที่เราได้กระทำบาป นะหรือจะได้พูดหรือจะพูดว่าพระเจ้าไม่ชื่นชมหรือพระเจ้ามีท่าทีต่อความบาป ไม่ยินดีต่อความบาป ต่อความชั่วเพราะฉะนั้นการที่เราที่เป็นคริสเตียนที่เป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเราทำความชั่วทำบาป ให้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่เห็นชอบ และไม่เห็นด้วย นะครับและไม่ยินดีกับสิ่งที่พวกเราได้ได้กระทำประการที่สองครับพระเจ้าพิพากษาบาป ในข้อที่เจ็ดเราจะกวาดล้างนะครับ ในภาพนี้เราเห็นถึงว่าความยุติธรรมของพระเจ้าเมื่อพระเจ้ามนุษย์ทำบาปมาถึงช่วงเวลาหนึ่ง ถ้ามนุษย์ไม่กลับใจ พระเจ้าจะพิพากษาเพราะ พระลักษณะของพระเจ้านั้นก็คือพระองค์ทรงยุติธรรม ด้านหนึ่งพระเจ้าเป็นความรัก มีพระเมตตาคุณที่จะช่วยเหลือ มนุษย์ นะครับ แต่อีกด้านหนึ่งพระเจ้าก็ทำไมครับยุติธรรม พร้อมที่จะพิพากษามนุษย์ถ้ามนุษย์ยังยืนยัน ที่อยู่ในบาป และไม่กลับใจใหม่ นะครับ ประการที่สามครับพระเจ้าทรงชื่นชมต่อความชอบธรรม อยู่ในข้อที่แปดกับข้อที่เก้า แต่โนอาห์เป็นคนที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า ทั้งหมดนี้เราเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้า ว่าพระเจ้านั้น ทรงไม่เห็นชอบกับความบาปและเสียพระทัย พระเจ้าพิพากษาทำลายจัดการกับบาปและมนุษย์ที่ทำบาป แต่พระเจ้าก็ชื่นชมความชอบธรรมเราได้เห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีชอบธรรมดีงาม ในพระองค์ไม่มีความ ชั่วหรือความอสัตย์อธรรมในตัวของพระองค์เองเลย บ่งบอกให้เราสะท้อนให้เราได้เห็นอย่างหนึ่งว่า พวกเราคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราต้องดำเนินชีวิตที่เหมือนพระองค์ด้วย เป็นไปไม่ได้ที่เราเอง ได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นคริสเตียน ที่ติดตามพระเจ้า แล้วเราเองดำเนินชีวิตในทาง ความชั่วหรือความอธรรม นะครับอันนั้นจะขัดกับ ความจริงและคำสอนของพระองค์ คริสเตียนนะครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่เราได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แต่เรายังดำเนินชีวิต แบบอย่าง ชาวโลกที่ประพฤติตัวที่ชั่วร้ายนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรและช่วยเราที่เราจะเข้าใจถึง พระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิต ที่เหมือนพระองค์และอย่างถูกต้อง